ตอนนี้แยกมุมไหมไอ้ตรงไหนวัตถุดิบอันไหนสารสเตียรอยด์อันไหนบรรจุภัณฑ์
จิ้งจกตกใจ
โภคหรือบก.ปคบ.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นะครับ ก็ขอแถลงผลการปฏิบัติการ ตรวจยึด นะครับ ตรวจยึดผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอางปลอม เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทครีมฟอกหน้าขาว และก็เป็นยายืดผมผลิตภัณฑ์บำรุงผมปลอมนะครับ ที่ใช้แล้ว ผมร่วงมีสารอันตรายเป็นส่วนประกอบนะครับ สำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้เราก็ได้มีการขยายผล นะครับ ขยายผลไปถึงแหล่งผลิตนะครับ ได้เครื่องมือผลิต แล้วก็โกดังเก็บสินค้ามีการยึด ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นจำนวนมาก 3 ล้านบาทนะครับสำหรับ รายละเอียดของ
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็จะแถลงข่าว2เรื่องนะครับดังที่ท่านประธานกล่าวมาแล้วนะครับก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องยายืดผม ที่ผู้บริโภคนะครับว่ามีผมร่วงจำนวนมากนะครับแล้วก็ เคสที่2ก็คือเครื่องสำอางพวกจำพวกที่อย.ยกเลิกเลขแล้วห้ามนำเข้าห้ามจำหน่าย ห้ามผลิตในประเทศไทยแล้วมีอย.เคยประกาศว่ามีสารต้องห้ามแล้วนะครับแล้วก็มีการแสดงฉลากที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งทั้งสองเคสเนี่ยเราได้ทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าถึงต้นตอนะครับส่วนในเรื่องเคสของการสืบสวนการปฏิบัติการจับกุมจนทลายเครือข่ายเครื่องสำอางปลอมได้เดี๋ยวขอเรียนเชิญให้ท่านรองการกนิษฐ์นะครับท่านพันตำรวจโทการกนิษฐ์จงประเสริฐนะครับ
กองบังคับการ ปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับคดีผู้บริโภคนะครับบก.ปคบ.
ที่ได้กรุณาสืบสวน แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดได้ทั้ง 2-3 รายเนี่ยนะครับครีมนะครับยืดผม แล้วปรากฏว่ามีผมหลุดเป็นกระจุกนะครับที่กลางศีรษะ เมื่อทางอย.ได้ทราบก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้ไปดูในเรื่องของ การขายแล้วก็ติดต่อผู้เสียหายนะครับว่าเขาซื้อจากช่องทางใด แต่ในกระบวนการที่จะนำสืบไปจนถึงหาตัวผู้กระทำผิดก็ต้องความร่วมมือกับทางตำรวจบก.ปคบ.นะครับ ซึ่งเคสนี้ถือว่า ทางเราทั้งสองหน่วยนะครับ ทั้งบก.ปคบ.และทางอย.ดำเนินการได้รวดเร็วมากนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงสัปดาห์ ก็สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้นะครับวันนี้จะมีเป็น2ลักษณะใหญ่ๆนะครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนก็คือตั้งแต่กล่องสีม่วงเนี่ย มาทางด้านขวากล่องสีม่วงเนี่ยเป็นการปลอมยี่ห้อที่มีการนำเข้ามา แล้วก็ขออนุญาตถูกต้องนะครับ แต่ว่าสินค้าที่เราจับได้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ปลอมนะครับ เพราะว่าเขาปลอมไม่เหมือนก็คือเขาไม่ได้ระบุเลขที่จดแจ้งไว้ที่ฉลากด้วย คือปลอมยี่ห้อมานะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นปัญหาก็คือมีการใช้แล้ว ผู้บริโภคมีผมร่วงเป็นกระจุกนะครับสำหรับในเคสนี้ผมก็อยากจะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนไปจนถึงพี่น้องประชาชนว่านะครับ การใช้เครื่องสำอาง อยากให้พี่น้องประชาชนได้ซื้อเครื่องสำอางที่ขออนุญาตจดแจ้ง มีเลขที่จดแจ้งจากทางสำนักงานคณะกรรมการและยาแล้ว เคสนี้เป็นเครื่องสำอางที่ไม่มีเครื่องหมายจดแจ้งนะครับ ท่านไปใช้ก็เสี่ยงอันตราย โดยเฉพาะกลุ่มน้ำยายืดผมพวกนี้จะประกอบไปด้วยทั้งกรดและกระดาษนะครับ กรณีนี้เนี่ยเราตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเขาอาจจะผลิตด้วยการที่ใส่สารแล้วไม่ได้ควบคุมคุณภาพมาตรฐาน